เรียนท่านกำนันท่านนายกนะครับท่านนายกท่านปลัดนะครับปลัดอำเภอท่านได้รับมอบหมายกับท่านนายอำเภอ มา ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านสารวัตรกำนันท่านผู้ช่วยในเขตตำบลโพนข่านะครับตำบลโพนข่าของเราจะมาขอ แนะนำชี้แนะเรื่องสำคัญอยู่สามเรื่องนะครับใช้เวลา สั้นๆนะครับเรื่องที่หนึ่งคือตามที่นายกรัฐมนตรีได้ประกาศข้อกำหนดนะครับตามพรกนะครับตามพรกฉุกเฉินนะครับห้ามออกนอกเคหสถานในเวลากลางคืนนะครับหรือว่าชาวบ้านเราเรียกว่าเคอร์ฟิวนะครับเริ่มตั้งแต่ สี่ทุ่มวันนี้นะครับยี่สิบสองนาฬิกาหรือสี่ทุ่มนะครับไปจนถึงสี่นาฬิกานะครับตีสี่นะครับของวันรุ่งขึ้นนะครับ ความหมายเจตนารมณ์ที่ประกาศใช้ก็เพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดการแพร่กระจายของเชื้อโรคโควิดนะครับไม่ให้คนออกมา พบปะสังสรรค์เดินไปมานะครับเพื่อเป็นการหยุดยั้งป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนะครับเพราะฉะนั้น ท่านผู้นำนะครับท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านสารวัตรท่านผู้ช่วยนะครับ ได้บอกคนในครอบครัวของท่านแล้วก็ลูกบ้านของท่านนะครับญาติพี่น้องทั้งทางวาจาและก็ทางโซเชียลนะครับให้ปฏิบัติตามข้อกำหนดนะครับ ถ้าฝ่าฝืนข้อกำหนดนี้นะครับมันจะมีความผิดทางอาญานะครับจำคุกไม่เกินสองปีนะครับปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับนะ สี่ทุ่มนะครับทุกคนจะต้องอยู่ในบ้านของตัวเองนะครับมีข้อยกเว้นนิดเดียวมีเรื่องจำเป็นจริงๆจำเป็นจริงๆคำว่าจำเป็นจริงๆในที่นี้โมเมนจำเป็นของตัวเองเด้อ คำว่าจำเป็นในนี้มันเป็นคำนิยามเป็นความหมายของกฎหมายคือจำเป็นเร่งด่วนไม่อาจก้าวล่วงได้ประมาณนั้นนะหมายความว่าเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าไม่ไปหาหมอจะต้องมีสิทธิ์ที่จะพังงาพังงาอย่างนั้นนะครับอันนี้คือจำเป็นเร่งด่วนนะครับความหมายของจำเป็นเร่งด่วนไม่ใช่ว่าเอาความคิดของตัวเองมาเป็นมาเป็นตัวชี้วัดว่าจำเป็นไม่ได้นะครับข้อกฎหมายคือข้อกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นให้ไปบอก นะครับลูกบ้านของตัวท่านเองนะครับสี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่มคืนนี้จนกระทั่งสี่นาฬิกาทุกคนจะต้องอยู่ในบ้านนะครับห้ามออกมานอกบ้านนะครับเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง การ ปฏิบัติตัว นะครับไม่ให้เชื้อแพร่กระจายตามที่สาธารณสุขได้แนะนำมาแล้วส่วนราชการต่างแนะนำมาแล้วนะครับ ให้คิดถึงมือเป็นหลักนะครับคิดถึงมือคิดถึงปากนะครับคิดถึงมือคิดถึงปากมือก็หมายความว่าให้ล้างมือล้างมือล้างมือคิดอะไรไม่ออกก็จะล้างมือล้างมือนะครับจะทำอะไรจะล้างมือจะไปจับโน่นก็ล้างมือนะครับให้คิดถึงมือมือก็คือล้างมือล้างมือล้างมือบ่อยๆล้างด้วยซันไลต์ก็ได้สบู่ก็ได้ผงซักฟอกก็ได้เจลก็ได้แอลกอฮอล์ก็ได้นะครับล้างมือบ่อยๆเพื่อป้องกันเชื้อโรคที่ติดอยู่ในมือเราเราจะได้ไม่ต้องไปจับปากจับหูจับตานะครับอันนี้คือล้างมืออันที่สองปากปิดปากหมายความว่าสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าแมสที่ที่พวกท่านสวมอยู่เนี่ยนะครับเพื่อการพูดการจามันจะได้ไปไม่กระเด็นไปถูกคนอื่นหรือคนอื่นพูดจะได้ไม่กระเด็นมาหาเรานะครับสองอย่างสำคัญคือมือกับปากนะครับ มือก็ล้างมือล้างมือล้างมือนะครับคิดอะไรบอกคิดถึงมือมือล้างมือล้างมือล้างมือปิดปากปิดปากปิดปากแค่นี้นะครับหลักการง่ายๆเพื่อไม่ให้เชื้อโรคมันแพร่กระจายนะครับหนึ่งอยู่บ้านตอนสี่ทุ่มถึงตีสี่ตามที่ทางการแนะนำนะครับอันที่สองล้างมือปิดปากล้างมือปิดปากจำง่ายๆล้างมือปิดปากล้างมือปิดปาก อันที่สามจำที่เนี่ยที่นั่งนั่งประชุมกันอยู่เนี่ยเว้นระยะห่างนะครับเว้นระยะห่างแบบนี้เพื่อไม่ให้ เชื้อโรคมันกระเด็นกระดอนไปหาการป้องกันไว้นะครับแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับอันสุดท้ายก็คือ ในภาวะแบบนี้เข้ายากหมากแพงคนตกงานความเงียบคนไม่มีตังค์ใช้มันก็มีคนดีและคนไม่ดีแต่คนที่ไม่ไม่ดีมันก็คิด ในแง่ร้ายนะครับมันเป็นการเอารัดเอาเปรียบพ่อแม่พี่น้องประชาชนในภาวะตกทุกข์ได้ยากเป็นการซ้ำเติมนะครับมันก็มีคนคิดก่อเหตุนะครับออกไปลักเล็กขโมยน้อยนะครับหรือก่ออาชญากรรมต่างๆแต่เนี่ยต้องฝากท่านนะครับประชาสัมพันธ์ลูกบ้านของเราให้ระมัดระวังปิดประตูหน้าต่างนะครับได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กก็ให้ลุกขึ้นมาดูว่ามันไม่มีเหตุอะไรหรือเปล่าใครย่องเบาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับฝากสามเรื่องหนึ่งการออกนอกเคหสถานสี่ทุ่มถึงตีสี่ให้ทุกคนอยู่ในบ้านนะครับให้ทุกคนอยู่ในบ้านถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าออกมานะครับถ้าออกมาสุ่มเสี่ยงที่จะถูกดำเนินคดีนะครับอันที่สองการปฏิบัติตัวเรื่องโควิดไม่ให้แพร่กระจายตัวท่านทำเป็นตัวอย่างของลูกบ้านและก็แนะนำลูกบ้านให้ปฏิบัติตามนะครับอันที่สามการป้องกันระวังอย่าให้มีเหตุเกิดขึ้นในหมู่บ้านของเราเป็นวิธีการที่ดีที่สุดถ้าเหตุเกิดแล้ว ต้องรีบแจ้งนะครับโทรศัพท์หาผู้กำกับโดยตรงก็ได้ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปดร้อยสี่ สองพันห้าบาท